นี่คลายหนาวได้นะคะสำหรับใครมือเย็นๆเท้าเย็นๆสามารถนะคะอุ่นๆนะคะ นี่ ด้านในถุงเหลือ53นะคะ สวัสดีค่ะมาเจอกับอ้อมอีกแล้วนะคะคลิปนี้อ้อมจะ มานำเสนอไอเทมหน้าหนาวนะจ๊ะก็อ้อมก็สั่งมาใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าจะใช้งานโอเคหรือเปล่านะคะ เป็นถุงน้ำร้อนไฟฟ้านะคะเป็นแบบเสียบปลั๊กนะคะแล้วก็เติมน้ำ อ้อมก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะว่าการเติมน้ำยังไงนะคะ สำหรับการเติมน้ำนะคะเขาก็จะอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มาคือมีจุกเติมน้ำนะคะ ใช้ได้เฉพาะขวดน้ำอัดลมนะคะ เป็นน้ำขวดน้ำอัดลมแต่ขวดน้ำดื่มไม่ได้นะคะ จะเข้าปากไม่ได้นะคะเข้าปากขวดไม่ได้ต้องเป็นขวดน้ำอัดลมเท่านั้นนะคะ สิ่งที่เขาให้มาก็คือมีปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็มีถุง นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้มีรูปลายต่างๆนะคะแล้วแต่จะซื้อในแอปส้มก็มีนะคะ แอปต่างๆมีหมดนะคะค้นหาคำว่าถุงน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ นี่จ้ะ จุดนี้จะเป็นจุดเสียบปลั๊กไฟค่ะจุดนี้จะเป็นจุดเติมน้ำนะคะ อ้อมก็จะมาลองใช้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะคะถ้าเป็นยี่ห้อดังหน่อยจะแพงนะคะแต่อ้อมซื้อมานี่เป็นยี่ห้อไม่แพงนะคะ เป็นทดลองใช้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีเติมน้ำกันจ้า นี่คือขวดน้ำอัดลมที่อ้อมหาได้นะคะ นี่ ก็ตัวที่เขาให้จุกเติมมาก็จะลงใส่กับหัวขวดน้ำอัดลมได้พอดีนะคะ เขาบอกว่าการใช้งานนะคะ ไม่ให้เติมน้ำจนเต็มเกินไปนะคะ ให้4 ต่อ 5ของถุงน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ถ้าใช้ไปนานๆแล้วห้ามเปลี่ยนน้ำนะคะแต่ว่าสามารถเติมน้ำได้ในกรณีที่น้ำเริ่มแห้งนะคะ ถ้าสมมติว่าเรา เปลี่ยนน้ำออกเลยหรือเทน้ำทิ้งจะทำให้ไอตัวถุงน้ำร้อนนี้พังได้นะคะ เขาเขียนคำเตือนมาในคู่มือนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มเติมน้ำกันเลยจ้า อ้อมก็ไม่แน่ใจว่าจะกี่มิลลิลิตรหรือว่ายังไงนะคะแต่ว่าขวดนี้มัน545มิลลิลิตรนะคะอ้อมก็ไม่ได้เติมเต็มมากนะคะก็มาเปิดจุกกันเลยนะคะเป็นลักษณะจุกปิดน้ำนะคะ เปิดจุกเสร็จแล้วแล้วก็เติมน้ำลงในถุงได้เลยค่ะ ได้เลยนะคะบีบเข้าไปในถุงได้เลยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปริมาณน้ำจะเท่าไหร่นะคะเริ่มพองขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากเราเติมน้ำเข้าไปสักพักนะคะ ผ้าก็จะเริ่มพองตัวขึ้นนะคะ เราก็ใช้มืออีกข้างลองสอดๆเข้าไปดูนะคะ เท่าไหร่เนาะ 4 ต่อ 5 <laughs> อ้อมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเติมเข้าไปเรื่อยๆค่ะ แต่คิดว่าน่าจะเกือบๆหมดขวดนี้นะคะ ประมาณว่าเขาไม่ให้เติมเต็มเพราะว่าเอาไว้ให้มีจุดน้ำเดือดด้วยประมาณนั้นนะคะ เอาเป็นว่าอ้อมจะเติมหมดขวดนี้เลยนะคะ จะล้นหรือเปล่า จากนั้นเขาบอกว่าก่อนปิดจุกตรงนี้นะคะ ให้ไล่ลมก่อนนะคะ บีบไล่ลมออกก่อน ไล่อากาศนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นลักษณะว่าน้ำก็จะวิ่งได้นะคะ นี่ขยับได้แบบนี้ พอดี สำหรับรุ่นที่อ้อมซื้อมานะคะ ก็ดูจากงานแล้วก็ตัดเย็บไม่ค่อยละเอียดนะคะ เพราะว่าราคาหลักร้อยนะคะ ถ้าซื้อแบบใช้โค้ดส่วนลดก็แค่หลักสิบนะคะ หลังจากอ้อมลองตั้งถุงดูนะคะ น้ำยังไม่ถึงครึ่งถุงนะคะ เพราะว่าเขาเขียนไว้ในคู่มือว่าให้ได้ประมาณครึ่งถุง หรือว่า4 ต่อ 5ของถุงนะคะ อ้อมก็จะแกะจุกออกมาใหม่นะคะ การเติมน้ำที่ถูกต้องนะคะ ก็คือตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ เราถึงจะรู้ว่าอยู่ประมาณครึ่งถุงหรือว่า4/5นะคะ ในถุงประมาณแค่ไหนนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ให้ล้นจุกที่ว่าเขาให้เติมนะคะ ไม่ให้ถึงขอบจุกนี้ ถึงประมาณนี้ นี่มาถึงขั้นตอนเสียบปลั๊กนะคะ จุดที่ไว้เสียบปลั๊กนะคะ ก็คือสไลด์ออก แค่สไลด์นะคะ ไม่ได้กดดึงออกนะคะ นี่ประมาณนี้ สไลด์ออก เขาก็จะมีจุด3จุดแบบนี้นะคะ การเสียบปลั๊กนะคะ ก็ใช้เวลา ที่จะทำให้ถุงร้อนนะคะ ก็ประมาณ 5-10 นาที ไฟสีแดงจะติดค้างนะคะ พอไฟสีแดงดับก็คือถอดปลั๊กได้เลยนะคะ โอเค อ้อมจะเสียบแล้วนะคะ หลังจากเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็จะเอาไปเสียบใส่ปลั๊กไฟเลยนะคะ นี่ก็จะมีไฟแดงติดตรงนี้นะคะ พอไฟตรงนี้ดับนะคะ เราก็สามารถถอดปลั๊ก แล้วก็เอามาใช้งานได้เลยนะคะ ไม่แนะนำให้เสียบไฟแล้วก็ใช้งานไปด้วยนะคะ เพราะว่ากระแสไฟมีโอกาสรั่วได้นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ให้เขาดับนะคะ แล้วอ้อมจะมาลองทดสอบใช้งานดูนะคะ แล้วก็จะมาวัด ความร้อนให้ดูด้วยว่า ถุงจะมีความร้อนมากแค่ไหนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ที่เราเสียบทิ้งไว้นะคะ น้ำประมาณ 6 นาทีนะคะ ไฟก็จะดับนะคะ เราก็สามารถถอดปลั๊ก ได้เลย แล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะคะ นี่ แล้วก็สไลด์ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ถุงอุ่นๆนะคะ ถึงกับร้อนเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิว่าถุงได้ความร้อนอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ รอนิ่งๆ 60 องศานะคะ อุ่นๆนะคะ นี่ ด้านในถุง ด้านในถุงเหลือ 53 นะคะ ก็ถือว่าอุ่นนะคะ ร้อน วิธีใช้งานนะคะ นี่เราก็ซุกเข้าไปแบบนี้ นี่คลายหนาวได้นะคะ สำหรับใครมือเย็นๆ เท้าเย็นๆ สามารถใส่เท้าใส่มือได้นะคะ สรุปว่าใช้งานได้จริงนะคะ นี่อุ่นๆ ก็ระดับน้ำที่อ้อมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็ถือว่าพอดี เราเติมแบบนี้ นี่แบบตั้งแบบนี้ แล้วก็ไม่เกินจุกเติมนะคะ เวลาเดือดเขาจะพองขึ้นนะคะ เมื่อกี้อ้อมดู ถ้าเติมเต็มแล้วอาจจะทำให้ถุงแตกได้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สรุปว่าใช้งานได้จริงนะคะ อุ่นๆ ใช้งานได้ น่าจะอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะคะ ระยะการอุ่นของเขานะคะ แต่เรื่องการใช้งานว่าจะได้นานแค่ไหนก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ปิดคลิปถุงน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ